รอยคีนตำนานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อว่าเมสันเมาจะไม่สามารถยกระดับปีศาจแดงได้เพราะช่วงหลังฟอร์มหลุดไปพอสมควร ความเคลื่อนไหวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมอันดับสามในศึกพรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ที่มีแผนคว้านักเตะหลายรายมาเสริมทัพโดยเฉพาะแผงกองกลางและแนวรุกเพื่อเสริมคุณภาพทีมลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม โดยหนึ่งในนั้นมีชื่อของเมสันเมากองกลางทีมชาติอังกฤษของเชลซีซึ่งก่อนหน้านี้มีรายงานยืนยันว่าดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีตอบตกลงเงื่อนไขส่วนตัวมาร่วมทีมปีศาจแดงแล้วแม้มีลิเวอร์พูลจ้องสอยตัวไปร่วมเช่นกัน ล่าสุดรอยคีนตำนานปีศาจแดงกล่าวว่าสำหรับเขาเมสันเมาฟอร์มตกลงไปนิดหน่อยจริงๆผมชื่นชมผลงานเขามากเมื่อก่อนหน้านี้หลายปีแต่พอมาสองปีให้หลังเขาไม่เหมือนเดิมเจออาการบาดเจ็บเล่นงานอยู่เสมอสอดแทรกไปในทีมตัวจริงของเชลซีไม่ได้ตลอดแม้ว่าเขาจะเป็นผู้เล่นที่ดีแต่คิดว่าคงไม่ดีพอจะยกระดับทีมแมนยูไนเต็ดได้ ทั้งนี้เมสันเมาลงสนามให้เชลซีในพรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ นัดยิง สาม ประตู สอง แอสซิสต์